อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนบทที่ ยี่สิบเจ็ด หน้าที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด กันนะคะ พยัญชนะที่ต้องเขียนติดกันผสมกับสระฟัตฮะค่ะ เด็กๆ มาอ่านตามคุณครูเลยนะคะ
ซีนฟัตฮะซะ ซีนฟัตฮะซะ รอฟัตฮะรอ กอฟฟัตฮะกอ ซะ รอกอ ซีนฟัตฮะซะ รอฟัตฮะรอ ฮะฟัตฮะฮะ ซะ รอฮะ ซีนฟัตฮะซะ รอฟัตฮะรอ ดาลฟัตฮะดา ซะ รอ ดา ชีนฟัตฮะชะ ชีนฟัตฮะชะ รอฟัตฮะรอ ไอน์ฟัตฮะอะ ชะ รอ อะ ชีนฟัตฮะชะ รอฟัตฮะรอ ฮะฟัตฮะฮะ ชะ รอ ฮะ ชีนฟัตฮะชะ รอฟัตฮะรอ ตอฟัตฮะตอ ชะ รอ ตอ ซอดฟัตฮะซอ ซอดฟัตฮะซอ ดาลฟัตฮะดา กอฟฟัตฮะกอ ซอ ดา กอ ซอดฟัตฮะซอ ดาลฟัตฮะดา มีมฟัตฮะมา ซอ ดา มา ซอดฟัตฮะซอ ดาลฟัตฮะดา ไอน์ฟัตฮะอา ซอ ดา อา ดอดฟัตฮะดอ ดอดฟัตฮะดอ รอฟัตฮะรอ บาฟัตฮะบา ดอ รอ บา ดอดฟัตฮะดอ รอฟัตฮะรอ ไอน์ฟัตฮะอา ดอ รอ อา ดอดฟัตฮะดอ รอฟัตฮะรอ จีมฟัตฮะจา ดอ รอ จา
คุณครูขอฝากผู้ปกครองให้เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์